เต็มยอเลย
เอาได้บ่
เต็มยอเลยตักยังไงน้ำท่วมจมูกแล้ว เออ
เอาไผ่ด้วยนะ
รังเต้นเข้าปากเด้อโอ้ยโดดโดดโอ้ยโดดใส่หัวโดด เอาทั้งยานป่าออกเลย
ไผ่นี่
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออแต่ว่าได้ป่าเว้ย
ยาลำบากหลาย เดี๋ยว หลาย สาวแล้วสาวอีกคนนั้นจะต้อง
โอ้เต็มยอเต็มยอ
ทั้งเมาทั้งสะใจกว่า
ทำอะไรมาลูกทำอะไรมาก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
เอาเลยเรื่องนานเจ้าเบิ่ง
ปลาปลานี่ออกเนาะ
โอ้โดด หลายตัวหลายตัวอีกแล้วหลายตัวอีกแล้ว ลมก็ไปลมก็แรง ยกงอแข่งลม ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายแข่งลม เสียงก็ที่ดังเนี่ยนะ ใส่ไว้
เดินนานอยู่พี่
ไหนรอดก็ไปใช่ไหม
เดี๋ยวมาตัด มาเสีย
เกี่ยวยาน่ะ
น้ำตาลมาเนี่ย
ได้เลยขวา แย่ยัง
หลอด
เขาตั้งหลักต่อจากลงไปปุ๊บ ลงไปลง
เอากินเมา เออวันนี้ซื้อเหล้าให้ผัวกินเมียไปอาบน้ำล้อผัวเมาอยู่หน้าบ้าน
ไม่ทันป่า
จับเอา
โอ้ได้ทุกคนเลยเฮ้ย
โอ้ เต็มยอเลยเต็มยอเลย
ตาจะตัดต้น
ไทยโบโลดมันคือคลิปเดียวกันลัง มันจะตักได้อะ
เว้ยตักได้
ตักไม่ได้เลยเนี่ย
เออ ผมดูตื่นเนี่ย
ของที่ท้องเป็นโน้นวะ ยืนได้
แล้วก็ คอยอยู่คอยอยู่
คอยอยู่คอยอยู่ เป็นอะไรหมาลุง พวกหลังกันเลยชอบใจเลยว่ะ
อ๋อจะมาติดต่อกัน
เอากับตัวว่างไหนมันกับเจียตัว
เอาอ๋อที่เป็นชายานแล้ว
ผู้ใดเราที่เป็นกล้าต่อหมอเพราะมันนั่นเนาะ
เอาก็จะไปลื้อไหม
ปากกาไปใครเขาต้องรออยู่ที่นาแบบซับซับ
โอ้
ซึ่งเขาเป็นตัวประหลาดอยู่มั้ง เอามาได้ปากไปเนาะ
โอ้
ปากไป วันนี้พ่อแย่นั่นเป็น ซื้อ
ล็อกเอ้ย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 
ดัก ดักมาไหมเออ
เอ้ย เอ้ย
มันต้องมี
ยอมันลามหด
ป้าบอกป้าที่คุณเขาจะ
เอ๊บทางนี้ เต็มยอเลย
ตัด ตัดเอาได้หรอ
เต็มยอเลยตักยังไงน้ำท่วมจมูกแล้ว โอ้น้ำลึกครับ
ป่ามันมีตะไคร่อ้อมตันไว้เนี่ยมึงเนี่ยมันได้อยู่ ไปก็ได้
ดงเดงดงเดง ดงเดงดงเดง
มึงเบิ่งดากถุงมึงจะเที่ยวบ่ละวุ้น
ยุดที่ละแต่ก็ยกมือเรื่อย
จ้ะ บ่ถุงก็เที่ยวไหมนะดอก
อันเจ้าเนี่ย
จ้ะ
ก็เอา
ในถุงแบบรถ เวลาเขาเวลาเขาลอง ถ้าไม่เป็นเรื่องแท้
โอ้ โอ้โดดโดด
รถสูงอยู่ดอก
เวลาเยอะด้วย โอ้เด็ดมันลั่นสวดได้สองตัว
มันออกมาอย่างเนาะ
สองตัวกันที่รอด ได้ ตัวมันออกมา
โอ้ยบางตัวนี้บอนดูรวบเลยดู
มามามาไล่เอา อยากเออ ปลาปกระเป้ากัดเนี่ย
ยอเลย
ปากน้อยๆนะ
ขาดเลยด้วย ตั้งที่เหมือนกัดหัวมันเรื่องมันน่ะยำเลยแล้ว
เนี่ย เลือดออกไหมเฮ้ยขาตายข้ามือแหละ
กัดตีนเขาขาดเลยด้วย
เลือดออกขาตายข้ามือแหละ
โอ้โอ้โอ้ ทางนี้ก็ทึก ถ้าจะลัด
ไม่ไงบังอ่อนเจ้านี่จะเฮ็ดไหวเนาะ
หมอขอยาไอ้ คลายเครียดหน่อยหมอว่าท่านตาแกไม่นอนให้ไม่ได้หรอกยายหมอไอ้ให้ไปเดี๋ยวตาหลับไม่ตื่นโอ้ยก็จะว่าฉันน่ะรำคาญอย่างมากเลยรำคาญยังไงผัวแกว่าท่านหมอก็ได้ เอายาคลายเครียดไปให้
บ้านลูกเรามันจมมาดูแล
เห็นเป็นอะไรตาก็นอนอยู่เฉยๆแกทำไมไม่ดิ้นไม่สาวอะไรเลยเวลาอยู่ที่บ้านแกเป็นอะไรเวลา
ช่วยกันเลย
โอ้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 
หาแกทำไมไม่ดิ้น ตาผัว
ดุงดิงดุงดิงเลย
ยกอ้อนนะดิเอา อยากยกอยากที่เรายก แกไปแล้วอยู่แล้ว น้องลูกไง
เอากระปล่อยก็ เอาเนี่ยมายืนเฮียงข้างขวาน่ะ เป็นไงเป็นว่าคนเขา
นี่จับมาหลาย
โอ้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 
นี่แหละท่านทายเลย อยู่ไปอยู่ฮานาอัน มองนั่นนี่ แค่ก็ดังไงพอดอกเอาเจ็บดอกก็บ่เป็น
อยากตายบ่ไปเนี่ยหลานเอ้ย
เงยดังไว้เงยดังไว้
อ่ะ
ใหญ่นำเข่าดังได้
ทอบักนั้นยังหลังทอบักชัยภูมิยัง
ประมาณนี้แหละเนี่ยคือกันเลย
ให้หัวออกลองลอง
เออ
จันเบิดแล้ว
รับเข้ามา รับเข้ามา
นี่ดีเล่นสองคนฟ้า เออน่ะ
มันว่า
เอาเห็นเงาไฟแล้วยังออกมาห้องเงาไฟได้มีเงาไฟอยู่
ตอนเจ้า เอาให้
เห็นเงาไฟว่ามันคือเงาไฟ
เนี่ย
เออนั่นแหละอยู่เรื่องเอาให้
โอ้ยเปิดพอดีพอดี
โอ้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 
โอ้
โอ้
มีเงาไพ่ด้วยน่ะ
หลานตักให้แล้ว
รังเต้นเข้าปากเด้อ น้ำกับล้อพอมันท่อกันเลย ตาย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 
หาก่อนปลาตกว่า
ไปให้หลานเรียน รถไปแยกไปตักน้ำแข็ง
ปลามุนตีนมาหมิวมาจับเอาปลาหมิว
เรียนมากเรียน เอาหน้าเติบเอา
เอาสู่น้ำลึกอ่ะ
ตัก
โอ้ยโดด
ถอย
โดดโอ้ยโดดใส่หัวโดด เอาทั้งแดนป่าออกเลย
ไปทางไหนลงทางไหนตื้น
ดูว่าละ หมาเห็นหมุน
โอ้โดดออกไปแล้ว
หอยให้เรากับว่าเอา
เนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้
ยังไม่ยกเดี๋ยวพูดปลาแต่โดดไปหาเดี๋ยวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
หาบอลตักน้ำ ตักปลา ตักปลาไม่ได้ขึ้นโคกตักปลาเลย
ให้หลังอ๋อจะคือเหยียบจ้ะ มันเหยียบกับไฟนี่จ้ะอุ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่
เจ้า
โอ้ย
ยาคนละตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จับเลย
อย่านะจ๊ะ
อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ
อย่านะ
ตัวใหญ่อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า ตัวใหญ่อยู่หรือเปล่า
ต้องรับหัว
เอ้ย
เลิก เอาไปจับมาเขาน้ำกัน
ตักตัวใหญ่ก้อนตัวน้อยฟ้าหัวเถอะยินไหมวะ
ออกแล้ว
เนี่ย
ออกแล้ว
เอาแต่ บ่ได้ลิ
ยังก็ออกแต่
ออกแล้ว
โอ้ยเนาะ
อยู่น้ำเลือกโคตรเอายาก
ออกแต่
ออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาไหมมันมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ได้ได้ปะ
เอาปลาตั้งนี้ก็ เอาปลาตั้งนี้ก็ลาเอ้ยเดี๋ยว
เอาปลดมึงถึง
ปลา ตัวใหญ่ แล้วว่าพรุ่งนี้เทนั่งหิวเนี่ย
โอ้นี่หลายคนนะ
ตักตัวใหญ่ก็ย่างไม่ได้ออก
เขาปล่อยแต่ตัวใหญ่อ่ะ
โจบปล่อยตัวใหญ่ก่อนมันทวง
ทับงูน้อย
ตัวใหญ่มันทวง
เออมันทับงูน้อย
หมาเนี่ยเอามาหลายแล้วตัวนี้กันนะ
โอ้ป่าคุยล้ำใหญ่เลย อ้วนงัก
เอา น้องมันใหญ่คนน่ะ
โต๊ดมัน ตัวใหญ่อะโดดอีกแล้ว
มันออกนะถู
เจ้าอย่างที่
เออ
ซื้อเลยล่ะลุกซื้อแล้วมาไหนละ
แต่ยังมาปะแข็งแข็งมายกล้อเก่า
เอาละ
อยู่ขาหมูเกาอยู่ก็ได้อยู่นะเนาะ
ปอกเนาะ
อยู่หมูเกาก็ต้องได้อยู่นะเนาะ
แต่รู้ว่าจะบอก
โอ้ ดูดดูด
อยากไม่ใช่แมวอ่ะอยู่ฟางผมนั่นน่ะ ยาทางอยู่
โอ้ย
ใส่หยัง
เอาเลี้ยงหมูได้ไหมจะได้หรือเปล่าครับจะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวฟังอย่าไปกลัวมัน
โอ้ยพอถือ
จกเหงียกเฉยเลยนะ
ได้
จับหางขึ้นมาเว้ย
เย้ ไปเลย เดี๋ยวเป็นชุดทองให้ช้าง
ตัวละตัวใหญ่มันนะ
จาน
นั่นนั่น
เจ้ากำเขาได้เลยตะลุ
หนึ่งตัว
ฮะ
บัวยังไม่ได้ตัวใหญ่เลย
กับไม่รีแล้วเด้ว่างั้น
ใหญ่กว่านี้อีก ตัวออกยัง
ไปเลยนะ
ยังแมวดึกดักดึกดัก
ว่าสวยสวย
ปลาอะไร เอ้ย
สวย
ใสสวยสวยใสสวยสวย
สวยเฉย ใส่กันแค่ว่าสายจับแม่ด้วยกัน ก็อ่อนไว้หลับ หน่อยหลายกับป้าเอาหัวมันละ
ดึกดักดึกดัก อะไรดึกดัก
เนี่ย
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บนั่นนั่น
ว่างั้น
นั่น
ขอให้
แล้วค่อยลงมาไหม
จ้า
นั่นหลายตัวหลายตัว ขึ้นฟังหามองตักปลา
ก็ได้ดอกมัน เลือก ลงจากลงอีกลงไหม
โอ๊บต้นตัวหุ่นที่ออกแล้วหูยาวปุ่น
ตั้งมัน
ปุ่นปุ่นโอ้ ยังบอกยังบอกยังบอกปุ่น
เออ
หูยาวปุ่น
เอาตัวมันก็ยี่นั่นบ่ไง
ตัวใหญ่วะ ใหญ่ตัวใหญ่
ตัวน้อยเว้ย ลงก็ยกของเก่าอีก
เดี๋ยวลอยนั่นเนี่ย
ตั้งตัวย่างมา
สนามมันเนาะพวกนั้นจมจำพวกนี้จมจำ
มัน
ปลาหน่อย
น้ำมันยุบไหล ล้มก็ล้มไม่ใช่เลยนะ
ไม่อยากไหนเดียว
ล้มอยู่ ล้มแต่ว่าพอยกงอได้อยู่
น้ำลึกได้
น้ำก็ยุบลงทุกมือละ
ขั้นก่อนมันก็เหลืออยู่น้อยนะ
เออได้อยู่หรอก
ความอยากได้ของคนเนาะไปดักตะไคร้พอดี
โอ้โอ้โอ้ ดงเดงดงเดงเลยครับ
ว้าวอยู่ใกล้กันกันหน้าตอนนี้
กำลังที่ไปนี่ละ
เขาอัน ใครข้างอยู่น่ะ
แต่ตัวก็ได้ตัวใหญ่แล้วเด้
จ้า
ดักดึกดักดึกดักดึกดัก ดึกดักดึกดักดึกดักโอ้เต็มยอเต็มยอ
พ่อที่ได้ที่ไหน อันนั้นพ่อ เกิด ยังคือพี่เรามันยังลง
เต็มยอเลย
อย่างมัน
เนี่ย หายไปไหนวะเนี่ย
ออกหูขาดเหรอ
นี่คู่ขาดเอาเกิดปลาตั้งหลายตัว ตรงไง
ออกหูขาดได้แค่ละ
ปลาตั้งหลายตัวตรงไง ต้องมีหมองขาด
ยังอยู่เนี่ย
ต้อง
ว่าต้องมีหมองขาด
ทางนะ มันก็ต้องออกในตา
โอ้ตาตาเจ็บก็กันนั่งเลย
นี่
นะ
อย่ามันอ่ะ
จัก
ไป น้อย